ช่วงหน้าครอบครัวบันเทิงนะฮะวันนี้ขอต้อนรับสาวสวยที่สุดวันนี้ของเรา
<laughs> สองท่านค่ะนี่คุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณกับคุณเชอรี่เข็มอัปสรนะคะจากละครทาสรักค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวกลับมาฮะครับ
ค่ะ
เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงนะครับทุกผู้ชมครับวันนี้ขอต้อนรับเจนนี่เทียนโพสุวรรณสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็คุณเชอ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
รี่เข็มอัปสรสิริสุขะนะ
สวัสดี
สวัสดีค่
ฮะสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดี
ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
จากละครนางทาส
ทาสรักรัก
ทาสรัก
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 ความตื่นเต้น
ไม่ อย่างนั้นต้องมีคนหนึ่งเล่นเป็นเอียนนะ
ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้น
เรื่องนี้เขามีเจ้าหญิงไปเป็นทาสแล้วทาสไปเป็นเจ้าหญิงใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะสลับตัวกัน
คุณเอกราชคุณไม่ตื่นเต้นเหรอผมถามตรงๆ
ผมรู้สึกวันนี้ไฟจะแรงนะ
ฮะ
เข้า
เขา
เออ
ตา
ต้องขับให้สวย
เหงื่อแตกซิบเลย
ทาสรัก
ค่ะ
ถ้าพูดผิดไบร์ทตบทันที เพราะพี่เนี่ยกลัวพลาด
เมื่อคืนดูเลยไม่ใช่เหรอคะ
ดู เมื่อวานนี้
พูดให้ถูกนะ
อะไรนะฮะ
พูดให้ถูกนะคะ
คนไหนเป็นใคร
เจ้าหญิงเอยาวดี
ถู
คนไหนคะพี่ยุทธชี้ก่อน
กไปเป็นทาสถูกไปเป็นทาสเมื่อวานนี้ไปอยู่กับเจ้าชายอยู่กับ
ท่านดาบ
ท่านชายดาบ
ท่าน ชายผมเรียกผิดละครไม่ถนัด
ค่ะ
โอเค
อันนี้
ค่ะ
สลับขึ้นไปเป็นเจ้าหญิง
ค่ะ
เมื่อวานนี้ตกต้นไม้ปุ๊
นี่
นี่ถูกต้อง
คุณบอยยิงธนูปุ๊ปุ๊
ดูจริงดูจริง
แต่ถามตรงนี้ก่อน ทั้งคู่เนี่ยเปลืองตัวพอสมควร ไปดูภาพตอนที่คุณเชอรี่อาบน้ำตก คุณเชอรี่ถูกทุบคุณเจนนี่โดนถีบ
เจนนี่ถูกทุบ
ทุบเลย
คุณเจนนี่ถูกดึงตกน้ำนี่ต้องดูภาพเขาบอกว่าเรื่องนี้เปลืองตัว
ใครมาทุบเจนนี่
นี่ตอนฉากที่น้ำตกใช่ไหมคะ
เสียงมีขึ้นมานะ
คือโดนเปลืองเพราะว่าโดนปลาตอดมากค่ะ
ปลาตอดจริงเหรอ
ปลาตอดค่ะคือปลาเยอะมากมีทุกไซส์เลยตั้งแต่ไซส์เล็กจนแบบว่าไซส์ใหญ่จัดอะไรเงี้ยค่ะ
ปลาเยอะมาก จักรจี้ป่ะคะ
ตอนแรกจะกระจี้ตอนหลังเริ่มเจ็บหนังคงเริ่มหมดนะคะ
เดี๋ยว เจอรี่ ตกลง
หนังไปหมดแล้ว
เลยเริ่มเจ็บ
ที่ต่อนี่ปลาอะไรฮะเจอรี่
ปลาอะไรก็ไม่ทราบคือจริงๆแล้ว feel ตอนแรกคล้ายๆสปาปลาค่ะ
อ๋อแต่นี่ธรรมชาติ
เฮ้ยชุมขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะธรรมชาติที่น้ำตกเอราวัณที่กาญจนบุรีค่ะ
โอ้เดี๋ยวคนก็แห่ไปให้ปลาตอดอ่ะ
น้ำเย็นไหมคะ
ยิ่งตัวไหนตอดเชอรี่มาแล้ว
แต่น้ำสวยมากน้ำใสเนี่ยค่ะเห็นตัวปลาอย่างนี้เลย
โอ้โหตัวใหญ่
คนพูดถึงเยอะเหมือนกันนะคะถามเขาอยากถามว่าน้ำตกที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยเนอะ
ค่ะเอราวัณชั้น3 วันนี้
ค่ะ
แล้วมันตอดยังไง
คือมันตอดตอนแรกมันก็มากัน
ไม่แล้วคุณจะอยากรู้ไปทำไมเนี่ยมันตอบยังไงเนี่ยฮะ
มันปลาใหญ่คุณขนาดนี้คุณเคยเห็นปลาใหญ่ขนาดนี้ตอดแล้วตอดนางเอก
ตอนแรกมันก็มากันทีละตัวสองตัวแล้วมันก็เริ่มมาเป็นขโยงเริ่มแบบแล้วเราก็ต้องเล่นไปด้วยค่ะ
เออ
feel ก็ต้องแบบอุ้ยอินกับการอาบน้ำมีความสุขแต่ข้างล่างก็เป็นปลาตอดไป
ตึบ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 
ตึบมีบางตัวแบบว่าหลุดเข้า
ไม่มีถีบไปบ้างไหมเจอรี่
อะไรนะคะ
มีถีบไปบ้างไหม
เราก็มีกระดิกเท้าอย่างเงี้ยเพราะขยับมากไม่ได้ค่ะก็เป็นอย่างนี้แทนแล้วก็เป็นแบบเหมือนบางตัวก็
อ่าฮะ
เข้าไปในเสื้อผ้า
เข้าไปในผ้าถุงอะไรอย่างเงี้ย
ว้าย
โอ้โห
ค่ะ
ว้าย
มีทะลึ่งทะลึ่งแล้วเนี่ย
แต่ก็ตะปบไม่ทัน อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วฉากนี้นานไหมถ่าย
นานค่ะเพราะว่ามันมีหลายซีนมากที่เจ้าหญิงเป็นอะไรไม่รู้ชอบอาบน้ำเหลือเกิน
ไม่
ค่ะ
เขาจะโชว์ฉากนี้
แต่สวยสวยมันมีโอกาสได้ดูฉากนี้ด้วยวันนั้นน่ะสวย
ใช่บรรยากาศมันสวยน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่า
ตอนทุบสิตอนทุบ
ทุบ
ทุบทุบ ทุบหน่อยสิตอนโดนทุบอ่ะโดนทุบตี
อ๋อ
นี่จิกผม
จริงไหมเนี่ย
โดนจิก มันก็ไม่จริงนะคะแต่มันก็เจ็บอะเพราะว่า
โอ้ไม่จริงแต่เจ็บ
คือมันเป็นวิกไงคะแล้วมันพอแบืบมันก็จิกกับผมเราอะเนาะ
อ ม อืม
ใช่ค่ะแล้ว แต่ว่าเราก็ต้องแบบว่าเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามันเจ็บแต่มันก็เจ็บนะ
มันก็เจ็บอะมันก็เจ็บอะ
นี่ไงผมถึงบอกว่าผมสงสัยมานานเลยเวลาเล่นอย่างนี้กันเนี่ยคือคนเราถูกดึงผมยังไงมันก็ต้องเจ็บ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ดึงจริงก็ไม่ได้
ค่ะไม่เหมือนอีกเจ็บ
เจ็บ
อืม
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
โบยอันนี้ก็ยังมีฟาดแบบมาโดนเลยอะใช่
ไม่โดนโดน
โดนใช่ไหม
โดนค่ะ
โดน
ใครกำกับนะเรื่องนี้
ป้าแจ๋วอะ
ป้าแจ๋วค่ะ
ป้าแจ๋วปล่อยให้ โดนอย่างนี้ได้ไง
อืม
พลาดพลั้ง อ่ะมาดูเจนนี่มั่ง
ค่ะ
ค่ะ
โดนถีบเลยเหรอ
โหโดนทุกอย่างค่ะ
โดนทุกอย่าง
เป็นแบบว่าทาสจริง
อ่าค่ะ ยังไงบ้างคะเห็นบอกว่ามีอยู่ช็อตนึงเนี่ยมีโดนคุณเจเน็ตเขียว
ๆถีบที่หน้าอกค่ะ
ถีบที่หน้าอกเลยเหรอคะ
นี่เดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวต้องดู
ตอนแรก
โอ
นี่เป็นไง้
เอาตกลงโดนจริงไหมเนี่ย
อักจริงค่ะ
โอ
โดนเหมือนกัน
โดนจริง
มีหลายเที่ยวใช่ไหม
้
ใช่ค่ะเพราะว่าพี่เขาถ้าเกิดถีบแบบถีบไม่จริงเนี่ยมันจะดูเบามากอะค่ะ เพื่อความสมจริงก็ต้องโดนนะคะ จริงก็บอกเต็มที่เลย
ซ้อมกันนานไหม
ซ้อมไม่นานแต่โดนจริงอะนานค่ะ
อ๋อหลายเทค
ใช่ค่ะ
อ่าก็จะได้ภาพที่สมจริงจริง
นี่ตอนดึงตกน้ำคุณปอ
ค่ะ
อ๋อ
น้ำที่หล่นลงไปก็น้ำเหม็นมากค่ะ
แล้วเจน
ป้าแจ๋ว
นี่หล่นหลายรอบด้วย
หลายรอบด้วยแล้วแถมยังต้องจมน้ำอยู่ใต้น้ำนานมาก
เอาอันนี้คุณเจนนี่บอกเลยผ้าถุงหลุดนะคะ
ใช่ค่ะผ้าถุงหลุด
อุ้ย
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะบอกผ้าถุงหลุดลงมาอยู่ใน
หลุดประจำ
ฟัง
น้ำอะ
ค่ะ
เงียบลองฟังสิ เอา
แล้วมีอีกทีหนึ่งที่เจนนี่ลงกับเชอรี่อ่ะหมายถึงว่าที่ตอนเชอรี่ผลักเจนนี่ลงอ่ะเจนนี่เกือบจมเพราะว่าว่ายไม่ไหวอ่ะ
ใช่ น้ำมันทั้งเหม็นมันทั้งแบบพูดไม่ถูกอะค่ะมัน
ป้าแจ๋วทำไมเอาน้ำเหม็นๆมาให้เล่น
เออ
ไม่แต่เจนนี่ไม่โดนปลาต่อใช่ไหม
ไม่โดนค่ะไม่มีปลา
ก็น้ำมันยังเหม็นขนาดนั้นปลาที่ไหนมันอยู่
เหม็นขนาดนี้ปลาคงตาย
นี่เราหอมปากหอมคอ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่หนักไหมสองท่านเล่นเรื่องนี้เจนนี่ก่อน
หนักค่ะหนักมากถือว่าเป็นบทที่ยากที่สุดที่เคยเล่นมาก็ว่าได้อะค่ะเพราะว่ามันต้องคือตัวเจนนี่เองเจนนี่ก็ไม่เคยมีประสบการณ์ที่ว่าความเป็นทาสเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวเราเองก็แบบนึกออกปะคะคงแบบไม่ถึงขั้นแบบยุคทาสจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นบทที่หนักพอสมควรนะคะ
พี่ดูตอนสองตอนรู้สึกเลยว่าหนูเป็นทาสนะฮะทั้ง
การทานหรืออะไรคะ
ไม่หมายถึงลีลา คือลีลามันเล่นได้สมบทบาทผมได้ข่าวมาจริงหรือเปล่าว่าผู้จัดเนี่ยเขาเอาบทให้ดูพร้อมกัน แล้วให้ต่างคนต่างเลือก
ค่ะ
ว่าคุณจะเล่นเป็นอะไรคุณจะเล่นเป็นอะไรจริงไหมเชอรี่
ค่ะ
จริงค่ะ
<laughs> จริงค่ะ
<laughs> จริง
แล้วบังเอิญเลือกเป็นเจ้าหญิง
คือเราถามว่าชอบทั้งสองบทเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม คือบทมันเท่ากันนะคะ
คือบทมันน่าสนใจพอกันแต่ว่าด้วยความที่เชอรี่อาจจะเคยเล่นแบบ โก๊ะกังแก่นแก้วมาเยอะแล้วอะอะไรที่เป็นแบบนิ่งๆแล้วก็มันคืออย่างเจ้าหญิงสำหรับเชอรี่รู้สึกว่ามันยากแล้วมันท้าทายอะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเล่นแล้วผมเชื่อเลยว่าเป็นเจ้าหญิง
ใช่ทั้งสองท่านได้รับคำชมเยอะมากว่าสมบทบาทนะคะตัวละครแบบเหมาะนี้มาก
ดูไปดูมาบางคนนึกถึงการเมืองอีกตอนนี้มีเรื่องไพร่เรื่องอะไรกันมา
เกี่ยวยังไง
มีด่ากันว่านางไพร่ มี หนักไหมเล่นเป็นเจ้าหญิงยากไหมปกติแก่นกะโหลกอะไรอย่างนั้นเหรอ
คือไม่ค่ะคือบทเรียบร้อยก็เคยเล่นนะคะแต่เรื่องนี้คือปกติเวลาเชอรี่เล่นแล้วเป็นคนดีแสนดีมากอะทุกครั้งเชอรี่จะแบบเหมือนทะเลาะกับตัวเองอะ ทะเลาะแบบรำคาญตัวละครว่าอุ้ยทำไมต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้แต่กับเรื่องนี้เชอรี่แบบคือตั้งใจในการที่ จะแบบ อินกับความเป็นเจ้าหญิงในความที่จะมีแบบใจเมตตาแบบมหาศาลอย่างนั้นนะคะแล้วก็เหมือนเขาทำเพื่อบ้านเมืองอย่างนั้นอะแล้วเชอรี่ไม่มีเอะอะเลยอะคือเล่นแล้วรู้สึกแบบเข้าใจเขาเข้าใจทั้งที่หลายๆคนรอบๆตัวอะไรเงี้ยจะรู้สึกว่า
อื ม
เจ้าหญิงเอาอีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เออน่ารำคาญเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่ารำคาญจังเลยอะไรเงี้ย
ดีเกินไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่ว่าสำหรับตัวเองในเรื่องนี้คือไม่มีอคติกับตัวละครเลยอะค่ะ
ค่ะ
แต่เล่นดีมากทั้งคู่เล่นดีมากตัวจริงเนี่ยไม่มีอาการแบบในหนังเลยทั้งสองท่าน
ขอบคุณ
ไม่ตัวจริงนี่ใครแก่นกว่ากัน
เป็นกันเองมาก
เจนนี่ค่ะ
เออ
แก่นกว่าเหรอแก่นกว่าใช่ไหมฮะ
คือเจนนี่ดูโซนๆเชอรี่
แก่นค่ะ
อ่ะ
ก็ออกห้าวๆนิดนึงอะไม่ได้แบบว่าเป็นแสนหวานเป็นเจ้าหญิงขนาด
พี่ อ่าค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมเชื่อไหมเนี่ยเวลาผ่านไปเหมือนโกหกหมด
นั้น
อืมเราอยากจะถามอีกเรื่องนึงอะเรื่องหัวใจอะเรื่องหัวใจ
เวลาแล้ว เอาตอบสั้นๆให้น้องไบร์ทนิดเดียวนะ
ใช่หลายคนอยากรู้เยอะคือในเรื่องเนี่ยเรายังต้องลุ้นต้องอะไรกันอยู่ใช่ไหมคะแต่ใน
เอา
ค่ะ
ชีวิตจริงสองท่านเห็นบอกตอนนี้หัวใจเบ่งบานเป็นสีชมพูเลยเล่าให้ฟังหน่อยละกันค่ะทั้งคุณเจนนี่
ค่ะ
นิดเดียวให้นิดเดียวนะอย่าบอกเยอะนะโกรธนะ
คุณเข็มเลยค่ะ
ค่ะก็ดีค่ะหัวใจเป็นสีชมพูค่ะ
ค่ะ
สั้นไปฮะ
เฮ้ย
อุ๊ย
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย
นั่นใครอะนั่นใครอะ
ไม่เป็นไรเอาสั้นๆพอเดี๋ยวอายเนี่ยดูนานๆเห็นเขินจริงไม่ได้เขินในละครดูสิฮะจะบิดไปเลข8แล้วขา
ค่ะ
แล้วทางนี้ล่ะตอบสั้น
ค่ะ
ค่ะ สั้นกว่า
สั้นมาก
สั้นกว่าไหม
น้องไบร์ทถามอีกที
วันนี้ใส่ชุดสีชมพูมาด้วยแง้มๆเรื่องหัวใจหน่อยนะใครเดินข้างๆคะพี่เชอรี่เอ๊ะ
ฉันหลงค่ะ
ฉันหลงเจนนี่แซวว่าเหมือนฉันหลง
โอ้เอาละแม่เลข8กันทั้งคู่เลยไม่มีเวลานะฮะอย่างที่บอกนะฮะเราคุยกันแบบครอบครัวเพราะเราเป็นครอบครัวเดียวกันคือครอบครัวช่อง3เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ผู้บริหารฝากเค้กมา
Happy birthday
สุขสันต์วันเกิดเรื่องเล่าเช้านี้
อืม
ฝากทั้งสองท่านมาก็ถือว่า happy birthday ร่วมๆกันเนี่ยนะฮะ วันนี้ขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
มีโอกาสมาคุยกันเวลาน้อยไปนิดนึงขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เราลากันไปนะฮะสำหรับผู้ที่มาร่วมรายการเมื่อวานนี้เขากลัวเขาจะถูกปลดการทำงานวันแรกไปดูกันนะฮะแล้วลาไปตรงนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ